สวัสดีสมาชิกอะโทมี่ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เข้าเดือนมิถุนายนฤดูใบไม้ผลิกำลังจะจบลง หน้าร้อนก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ เมื่อถึงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตเต็มที่ของพืชพันธุ์ครับ เช่นเดียวกันกับธุรกิจของชาวอะโทมี่ทุกท่าน หวังว่าธุรกิจอะโทมี่จะเติบโตอย่างงอกงามเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราก็เรียนกันไปหลายบทแล้วนะครับ เกี่ยวกับกฎแห่งธรรมชาติและธุรกิจอะโทมี่ ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เช่นกัน ผมจะใช้กฎแห่งธรรมชาติมาอธิบายธุรกิจอะโทมี่ให้ทุกคนฟังครับ กฎแห่งธรรมชาตินั้นไม่ได้ใช้อธิบายเกี่ยวกับธรรมชาติเพียงอย่างเดียว สามารถประยุกต์และอธิบายถึงสังคมมนุษย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ กฎแห่งธรรมชาติก็เป็นกฎแห่งสังคม และมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในสังคมนั้น ไม่ว่าใครก็เป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นการรู้ถึงกฎแห่งธรรมชาติจึงสำคัญ วันนี้ผมจะพูดถึงกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันกับธุรกิจอะโทมี่นะครับ แม้ว่ากฎแห่งธรรมชาตินั้นจะเป็นกฎสากล แต่ถ้าไม่ตั้งใจเรียนฟิสิกส์ก็จะไม่ทราบถึงหลายๆกฎที่มีอยู่ ดังนั้นความรู้ของนักธุรกิจอะโทมี่จึงเทียบเท่ากับความรู้ระดับนักฟิสิกส์เลยครับ หากเราพูดถึงนิวตัน สิ่งที่เราคิดก็คือ การเห็นผลแอปเปิลตกจากต้น และค้นพบกฎแรงโน้มถ่วง ทุกคนคงจำได้ดี การเห็นผลแอปเปิลตกจากต้น นิวตันไม่ได้เห็นคนเดียว คนทั้งโลกเห็น แต่ทำไมนิวตันถึงเป็นคนเดียวที่ค้นพบสิ่งนี้ นั่นก็เพราะว่าเขาสนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว ก่อนนิวตันมีนักฟิสิกส์เก่งๆมากมายเลยครับ เช่นกาลิเลโอ เคปเลอร์ มีนักฟิสิกส์เก่งเยอะเลยล่ะครับ แต่สิ่งที่นักฟิสิกส์เหล่านั้นอธิบายไม่ได้ นิวตันสามารถอธิบายเป็นกฎสามข้อได้อย่างสมบูรณ์ ตอนนี้โลกที่เราอยู่เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นโลกของนิวตันนะครับ เราใช้ชีวิตด้วยความคิดของนิวตันครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว กฎแรกของนิวตันก็คือกฎของความเฉื่อย กฎของความเฉื่อยคือ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ จะเคลื่อนที่ในความเร็วคงตัว ดังนั้นจากการอธิบายนี้พบว่า สถานะปกติของวัตถุคือการเคลื่อนที่ไม่ใช่การหยุดครับ แล้วการหยุดของวัตถุคืออะไร คือความเร็วของการเคลื่อนที่เท่ากับศูนย์ สถานะนั้นจึงเรียกว่าการหยุด วัตถุที่เคลื่อนไหวก็จะเคลื่อนไหวต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือกฎของความเฉื่อยครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราขึ้นรถบัส ตัวเราเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่ากับรถบัส ถ้าอยู่ๆรถบัสเบรกกระทันหัน ตัวเราจะเป็นยังไงครับ ตัวเราก็จะเอนไปข้างหน้าครับ ใช่ไหมครับ เพราะจากความเฉื่อยแล้ววัตถุยังมีแรงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อนะครับ ถ้าเราเอามาประยุกต์กับธุรกิจอาโทมี่แล้วนั้น การเข้าร่วมระบบอย่างตั้งใจ ตั้งใจศึกษาธุรกิจ ตั้งใจสปอนเซอร์ และตั้งใจบรรยาย คนที่ทำแบบนี้จะมีความเฉื่อย จะทำไปเรื่อยๆอย่างคงที่ ก็จะทำให้เกิดรายได้เร็ว และขึ้นตำแหน่งเร็ว นี่คือความเฉื่อยครับ แต่ถ้าอยู่ๆไม่ทำครั้งหนึ่ง ความเร็วกลายเป็นศูนย์เมื่อไหร่ ก็จะไม่อยากทำอีก นี่คือกฎของความเฉื่อยครับ กฎข้อที่สองคือกฎของแรง เหมือนรถที่สตาร์ท ช่วงแรกก็ค่อยๆไป แต่เมื่อเราเหยียบคันเร่งความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เรียกว่าความเร่งครับ แต่ความเร่งนี้จะต้องมีปัจจัยภายนอกมาช่วย ซึ่งแปรผกผันกับมวลของวัตถุครับ หรือพูดง่ายๆว่า ถ้าจะยกตัวอย่างก็เหมือนกับการตีกอล์ฟ เคล็ดลับการตีกอล์ฟคืออะไร เพราะกอล์ฟเริ่มจากความเร็วศูนย์ขึ้นอยู่กับแรงกิริยาที่ส่งไป แรงกระทำต่อวัตถุนั้นคือตีกอล์ฟแรงแค่ไหน พูดง่ายๆว่ายิ่งแรงยิ่งไกล เด็กๆตีก็ไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าคนแรงเยอะตีก็จะไปได้ไกล ซึ่งแปรผกผันกับมวลของวัตถุครับ ถ้าหนักก็ไปไม่ไกล ถ้าหนักจะไปไม่ไกลอย่างเช่นกอล์ฟ หากตีลูกกอล์ฟอาจจะไปเร็ว แต่ถ้าเราตีหรือเตะรถยนต์ รถยนต์ไม่ขยับเลยครับ นั่นแปลว่ามวลของวัตถุมีน้ำหนักมาก หมายความว่า ความเร็วของการขึ้นตำแหน่งและการได้ค่าคอมมิชชั่นก็เหมือนกัน อยู่ที่ปัจจัยภายนอกว่าเราใช้ความพยายามมากแค่ไหน ความพยายามมากแค่ไหน ความเร็วก็ไปได้เท่านั้น แต่ว่าครับ แทนที่เราจะทำคนเดียว หากเรารวมพลังเป็น สอง สาม สี่ รวมสปอนเซอร์ด้วยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดความแรงที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นกฎแห่งธรรมชาติ ฝืนไม่ได้ หากแรงส่งน้อย ไม่มีทางที่จะเร็ว หรือเกิดความเร่งขึ้นได้เด็ดขาดเลย หากจะทำให้เกิดความเร่ง เราจะต้องมีแรงส่งปริมาณมาก เราจะต้องเพิ่มแรงกระทำต่อวัตถุครับ ให้มีแรงเยอะ ผมจึงพูดให้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ส่วนกฎข้อที่สามคือกฎของแรงกิริยาและปฏิกิริยา กฎนี้ใช้ได้กับทุกอย่างในจักรวาล แรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานั้น อย่างเช่นหากมีวัตถุ A และ B แรงกระทำที่ส่งจาก A ไป B อันนี้จะเรียกว่าแรงกิริยาหรือ action ส่วนแรง B ที่ถูกรับมาจาก A นั้นจะเป็นแรงปฏิกิริยาหรือ reaction นั่นเอง เรียกว่าแรงปฏิกิริยา ซึ่งหากมีแรงกระทำยังไงก็ต้องเกิดแรงปฏิกิริยา และแรงปฏิกิริยานั้นจะมีปริมาณเท่ากับแรงกิริยาแต่คนละทิศทาง และนี่ก็เป็นกฎแห่งธรรมชาติไม่มีข้อยกเว้น อย่างเช่น เราอารมณ์เสีย เอาหินมากำในมือ หินอยู่เฉยๆ แต่ทำไมมือเราถึงเจ็บ ก็เพราะแรงปฏิกิริยานั่นเองครับ หากเราเอามือชกหินด้วยแรง สิบ นิวตัน แม้หินเหมือนจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ แต่หินจะตีกลับเราด้วยแรงปฏิกิริยาครับ ซึ่งถ้าเราอารมณ์เสียอีกต่อยแรงขึ้นไปอีก เราก็จะยิ่งเจ็บจากแรงปฏิกิริยาที่เพิ่มขึ้น นี่คือแรงปฏิกิริยาครับ ดังนั้นหากมีแรงกิริยา ไม่ใช่ว่าอาจจะเกิดหรือไม่เกิดแรงปฏิกิริยาก็ได้นะครับ ยังไงก็ต้องเกิดครับ ซึ่งแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยานี้ก็สามารถประยุกต์กับสังคมมนุษย์ได้ แต่สิ่งที่สังคมกับธรรมชาติต่างกันก็คือ ในธรรมชาตินั้น แรงกิริยาและปฏิกิริยานั้นจะเกิดแรงเท่ากันต่างกันแค่ทิศทาง แต่ในสังคมมนุษย์ทั่วไปแล้วเนี่ย แรงกิริยากับแรงปฏิกิริยานั้น แม้ว่าทิศทางจะสวนทางกัน นักวิชาการบอกว่าแรงปฏิกิริยานั้นมากกว่าแรงกิริยาครับ หรือหมายความว่า เหมือนเราปลูกสวนแอปเปิล การปลูกสวนแอปเปิลเป็นแรงกิริยานะครับ ซึ่งต้นแอปเปิลจะเอาผลแอปเปิลเป็นแรงปฏิกิริยาส่งต่อเรา ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยจะไม่เกิดปฏิกิริยา จะต้องมีแรงกิริยาก่อนเท่านั้น แล้วหากตอนเราปลูกแอปเปิลแล้วขยันใส่ปุ๋ยดีๆ ดูแลกำจัดวัชพืช ปกป้องต้นไม้เป็นอย่างดีนะครับ ต้นแอปเปิลก็จะส่งผลแอปเปิลคืนให้เรามากกว่าเดิมนะครับ นี่คือแรงกิริยาและปฏิกิริยา หากไม่เริ่มทำก็ไม่ได้อะไรคืน เราจะต้องทำอะไรสักอย่างเป็นกิริยาก่อน เราถึงจะเก็บเกี่ยวหรือได้ปฏิกิริยาคืนมานะครับ หากไม่ทำอะไรก็จะไม่รับผลอะไรครับ เหมือนสำนวนที่ว่าทำอะไรได้อย่างนั้น หากมีเหตุย่อมมีผลทำอย่างไรได้อย่างนั้น เป็นสิ่งที่สอดคล้องกัน หมายความว่าหากเราแบ่งปันความดี อันนี้กิริยาใช่ไหมครับ ความดีนั้นก็จะกลับมาเป็นแรงปฏิกิริยาครับ หากเราทำไม่ดีเราก็จะได้สิ่งไม่ดีกลับมาเช่นกัน เหมือนคำจีนที่ว่าปิดทองหลังพระแล้วจะได้ดีนะครับ หากเราทำดีไม่บอกใครสุดท้ายความดีนั้นจะกลับมาหาเราเองนะครับ แม้จะแบ่งปันแบบไม่มีใครรู้ก็จะกลับมาหาเราอยู่ดี ซึ่งมีตัวอย่างจากเรื่องราวของซุนซูอาว ซุนซูอาวเนี่ยอยู่ที่รัฐฉู่ครับ โตมากับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยววันหนึ่งซุนซูอาวกลับบ้านมา เอาแต่นั่งร้องไห้ไม่กินข้าว แม่เขาเห็นก็เลยถามนะครับ นี่ทำไมเจ้าไม่กินข้าวกินปลามานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนมันจะมีงูสองหัวครับ น่าจะเป็นงูกลายพันธุ์แหละครับ ซึ่งเขาเชื่อว่าหากเจองูสองหัวจะต้องตาย เขาบอกแม่ว่าวันนี้เขาเจองูสองหัวเขาจะต้องตายแน่ๆ และนั่งร้องไห้ไม่กินข้าวแบบนี้ แม่เลยถามเขาว่าแล้วทำยังไงกับงูนั่นล่ะ เขาบอกว่าเขากลัวคนอื่นเจอแล้วจะตายด้วย เขาเลยตีงูตาย เล่าไปฝังดินแล้วล่ะครับ เขาตอบแบบนี้ครับ แม่ได้บอกเขาว่าเจ้าจะไม่ตาย เพราะเขาเชื่อกันว่าหากปิดทองหลังพระจะได้ดี หากจะทำดีเพื่อคนอื่นโดยไม่บอกใคร ความดีนั้นจะย้อนกลับมาหาเจ้า เขาจึงตัดสินใจตั้งใจเรียน และก็ได้กลายเป็นอำมาตย์แห่งรัฐฉู่ได้นั่นเองนะครับ ขุนนางคนสำคัญของฉู่จวงอ๋อง ซึ่งเป็นหนึ่งในยุคทองของประวัติศาสตร์เลย อันนี้คือการปิดทองหลังพระ แค่คิดว่าเราตายไม่ใช่ปล่อยงูไปให้คนอื่นตายเหมือนกัน แต่เขากลัวคนอื่นเห็นแล้วตายเขาจึงตีงูแล้วก็ฝังลงไปในดิน นี่คือปิดทองหลังพระธุรกิจอะโทมี่ก็เหมือนกันนะครับ แม้คนจะไม่รู้เราไม่ได้บอกใครนะ หากเราคอย support partner จัดบรรยายให้กับเขา ให้คำปรึกษา นี่เป็นสิ่งที่ดี ไม่ได้พูดป่าวประกาศมั่นใจ แค่ทำไปเงียบๆ ค่าข้าว ค่าน้ำมันที่เราลงทุนไป เหมือนจะขาดทุนแต่ไม่ขาดทุนนะครับ เพราะจะได้เป็นผลกลับมาแน่นอน แต่ในทางกลับกัน ใครหัวหมออยากได้ประโยชน์ อยากได้กำไรมากขึ้น ไปแย่งสายงาน หรือไปซื้อตำแหน่งเอาไปขายในอินเทอร์เน็ต อาจจะหาเงินได้ไม่นานนะครับ ซึ่งการกระทำแบบนี้ก่อให้เกิดความหายนะอันยิ่งใหญ่เลย นี่เป็นกฎแห่งธรรมชาติหนีไม่พ้นนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ทำแบบนี้เป็นคนฉลาดหัวไว หัวไวแต่กับการเล่นลูกไม้ตื้นๆ งั้นเราสรุปกันดีกว่าครับ วันนี้เราก็ได้พูดไปเกี่ยวกับกฎของการเคลื่อนที่ สาม ข้อของนิวตันไป ซึ่งในการทำธุรกิจลงพื้นที่จริงอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ กฎแห่งความเฉื่อย ความเร่งและแรงปฏิกิริยา หากมีเวลาอยากให้สปอนเซอร์กับ partner มานั่งคุยกันว่ากฎสามข้อนี้เกิดขึ้นในธุรกิจเราได้ยังไง และจะเกิดผลอย่างไร ลองแลกเปลี่ยนความคิดกันดูนะครับ หากมีสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาด หรือสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่เคยรู้มาก่อน ก็ให้ถือว่านี่เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเองนะครับ และผมต้องขอบคุณสมาชิกอะโทมี่ทุกท่านด้วยนะครับ ให้ชีวิตบทที่สองของผมมีความสุขและมีความหมายนะครับ ซึ่งทุกคนก็เปรียบเสมือนเพื่อนร่วมทางและคนรักของผม <laughs> เป็นคนรักที่ผมไม่อาจลืมนะครับ ผมจึงอยากร้องเพลงสักเพลงให้กับคุณ
잊을 수 없는 연인 내 마음의 연인.
ทุกคนคือเพื่อนร่วมทางและคนรักนะครับ ของชีวิตบทที่สองของผม คนรักแบบไหนครับ คนแรกที่ไม่อาจลืม ขอให้พวกเราทุกคนใช้ชีวิตที่ถูกต้อง มีจริยธรรม และความดีในการหารายได้ และขึ้นตำแหน่ง ผมหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ มิถุนายนเดือนที่พืชพันธุ์งอกเงย เจริญเติบโตมากที่สุด ผมหวังว่าชาวอะโทมี่ที่รักของผม จะเติบโตอย่างเต็มที่เช่นเดียวกับเหล่าพืชพันธุ์นะครับ ขอบคุณครับ